เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นที่ชาวโซเชียลกำลังพูดถึงเป็นอย่างมาก จากกรณีดีเจพีเคปิยวัฒน์พิธีกรดังกำลังถูกจับตาว่าไปอยู่โรงแรมเดียวกันกับโจลี่เหงียน นางแบบสาวเวียดนามที่เกาะสมุย โดยพีเคยืนยันไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน แต่ฝ่ายโจลี่เหงียนลงภาพแท็ก location ตาม และยอมรับว่าเห็นโพสต์ฝ่ายหญิงอยู่ใกล้ก็เดินไปหาทันที แต่พอไม่เจอก็ทักไปถามฝ่ายหญิง ได้คำตอบว่ามาสมุยเมื่อ3 อาทิตย์ก่อน แต่เพิ่งลงภาพ ซึ่งดีเจตั้งคำถามว่าทำไปเพื่ออะไรให้ตัวเองโดนด่า ต่อมาเพจเจ๊มอย108ก็ได้แคปโพสต์สตอรี่ของโจลี่เหงียน ที่โพสต์แชทภาพผู้ชาย ลักษณะคล้ายกับดีเจพีเคนั่งอยู่พร้อมแคปชั่นว่าเขาเป็น stalker ฉันกลัวมาก ฉันต้องรีบโทรหาผู้จัดการ โทรหาตำรวจ ทำไมเขาหมกมุ่นกับฉันขนาดนี้ ก่อนที่จะลบออกไป ต่อมาทางด้านดีเจพีเคก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงดังกล่าวว่า เอาง่ายๆเลยนะ อาทิตย์ที่แล้วผมอยู่สมุย เมื่อวานผมจัดรายการ วันนี้ผมนั่งอยู่บ้าน ผมไม่ได้อยู่เวียดนามเลย แล้วจะไปเป็น stalker อะไร และเมื่อถามว่า ตอนนี้หลายคนไม่รู้ว่าใครน่ากลัวกว่ากันดีเจพีเคหัวเราะบอกว่าผมได้บอกเลยว่าคนที่น่ากลัวคือทีมงานของเขา เขามีทีมงานอยู่5คนที่มีความสามารถในการปั่นข่าว อย่างพอผมลงว่าอยู่สมุย ซึ่งไปกับพี่ชาย อีกวันเขาก็มาลงว่าอยู่สมุย พอถามว่าอยู่ที่ร้านนั้นเหรอ เดี๋ยวเดินไปหา เพราะไม่ได้เจอกัน2 เดือนแล้ว พอเดินไปถึงร้านไม่มี ส่งข้อความไปถาม เขาบอกว่ารูปนี้3 สัปดาห์ที่แล้ว ผมก็เลยอ้าว แล้วมาลงทำไมวะ แล้วพอมันเป็นประเด็นข่าวขึ้นมาปั๊บ วันนี้เขาเปิดมาเลยว่า stalker ที่เวียดนาม ผมก็แบบเดี๋ยวนะ กูนั่งอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพ จะไปเป็น stalker อะไรล่ะ ถามตรงๆ เคยไปนั่งรอเขาที่เวียดนามไหม ดีเจพีเคบอกว่าเคยครับ ย้อนเล่าให้ฟังก่อนว่า Asian Film Award 2024 เมื่อต้นเดือนมีนาคม ผมอยู่กับเขาที่ฮ่องกง อยู่ด้วยกัน4 วันเลย ผมบินไปหาเขา เขาบินไปโชว์ตัวที่นู่น เสร็จปั๊บก็แยกกัน เขากลับเวียดนาม ผมก็กลับกรุงเทพ ส่งข้อความไปหา 2 วันก็ไม่ตอบ โอเค งั้นเดี๋ยวบินไปเซอร์ไพรส์เลย ตอนนั้นก็โทรถามดีเจมะตูมด้วยว่ารถมีไหม เพราะเขาทำงานอยู่ที่นั่น อยากจะจ้างรถไปส่งที่คอนโดเขาหน่อย แต่พอดีว่าพี่ชายที่ผมนับถือจัดการเรื่องรถให้ผมแทน พอถึงคอนโดก็เข้าไปนั่งรอ และส่งข้อความไปบอกว่า อยู่ข้างล่างนะ ลงมาทักกันหน่อยดี กะเซอร์ไพรส์แต่เจอเซอร์ไพรส์กลับ 6 ชั่วโมงไม่ตอบ วันนั้นก็ไม่ได้เจอกัน ผมก็ต้องกลับมานอนแหงกที่สนามบินอยู่ 2 ชั่วโมง เพื่อรอ flight กลับ แสดงว่าในภาพที่โจลี่ลง ผู้ชายคนนั้นคือเราจริงๆ ดีเจพีเคบอกว่าใช่ครับ ผมเอง แต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ที่บอกว่าเป็น stalker อย่างที่เขาโพสต์ แล้วนั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว คำถามคือทำไมเพิ่งเอามาลงตอนนี้ ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนะ I มีรูปถ่ายกับ you เยอะมากที่ฮ่องกง จะให้ลงบ้างไหม แต่ก็ไม่อยากไปสู้ ไปสร้างเรื่องอะไรไง เมื่อถามว่ารูปเช็คอินที่สมุยที่โจลี่ลง ไม่ใช่รูป 3 สัปดาห์ก่อนล่ะ ดีเจพีเคบอกว่ายืนยันว่าไม่จริง ผมก็พยายามคุยกับเขาด้วยความคิดถึงแหละ เขาบอกว่าอยู่กับแม่ที่ออสเตรเลีย ยิ่งคุยด้วยบทสนทนาก็ยิ่งสั้นลง เหมือนเขาไม่ค่อยอยากคุย ก็โอเค เมื่อถามว่าเหมือนเราตื้อเขานะ ดีเจพีเคบอกว่าใช่ ต้องเข้าใจว่าตอนที่เขามาเจอผมที่เมืองไทย เขาโคตรน่ารักเลย หวานที่สุดแล้ว เอาใจดีที่สุด สวยมาก หลงเลย เมื่อถามว่าแสดงว่ามีช่วงที่พีเคกับโจลี่เหงียนคบกันจริงๆ ดีเจพีเคบอกว่าตั้งแต่หลังหย่าไงครับ เราก็คบกันจริงจัง แต่เราเพิ่งเริ่มคบกัน แต่เขาก็บอกเลยว่าผมคือแฟน ผมก็เฮ้ยโอเค ยอมรับว่าหลง จากนี้ไปผมก็กลับไปทำงาน แล้วก็ถ้าคุณโยก็คืออดีตภรรยาจะกลับมาเดี๋ยวคุยกันใหม่ หรือว่าจะไปเจอใครคนใหม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง เรียกได้ว่าหลังดีเจพีเคให้สัมภาษณ์ หลายคนก็ลุ้นกันว่าโยเกิร์ตจะกลับมาหาพีเคหรือไม่ อย่างไรก็ตามต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากในวันนี้ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ